แต่หนูก็ไม่กล้าฝัน
ทุกคน ทุกคนจะได้เห็นไง
หนูรู้แล้ว
เออ คือมันเป็นสิ่งที่ทุกคนอ่ะ
อยากเห็น
อยากเห็นมากๆแล้วก็เคยเห็นแล้วแต่อยากเห็นอีกแล้วก็
อืม
เหมือน
อุ๊ย
จะได้เห็นอีก
เหมือนเหมือนมันมา
ใบเยอะมาก
มันมาแป๊บเดียว
โอ้ย
เออว้าย บอกไปเลยดีกว่าบอกไปเลยดีกว่าพูดอย่างเงี้ยบอกไปเลยดีกว่า
เออ
มันมาแป๊บเดียวค่ะ
ต้องกดซื้อบัตรแล้วแหละ
อืมฉะนั้นฉะนั้นมีคอนที่นี่ที่เดียวที่จะได้เห็นเอากลับมาให้
หกเจ็ด
ใช่
เห็นอีกรอบหนึ่ง
ตั้งใจเอากลับมาให้เห็นเลย
เออเห็นไหมล่ะ
วันไหนซื้อบัตรที่ไหนพี่พี
อยาก ซื้อบัตรที่ไหน
ดับเบิลยู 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 เอ ไอ
เอ ไอเอไอ
อันนี้ เอ ไอ เหรอ
ยู
หุ่นยนต์หุ่นยนต์เรามาแล้วหุ่นยนต์หุ่นยนต์
ยูยู ยูเลยนะสองสามสองสี่ dot com
สามสองสี่ เอ อวันที่หกกับเจ็ดมีสองวันเลยก็เลือกเอาว่าสะดวกวันไหนมาสองวันเลยจบจบร่อยๆแม่ค่ะ
ต้อง
TikTok ปะ
จริงถ้าถ้า
แก ยี่สิบล้านคนอยู่กับเราตอนนี้
วะ
โอ้โห
โห
ทั้งโลกเรามั้ง
งั้นถามงั้นถามกลับได้ไหมยี่สิบล้านคนเนี่ยอยากเห็นอะไรในแฟนคอนบ้าง
ใช่แฟนคอนแบบ
อ่า
อ่าน้องเบคถาม
อยากเห็นอะไรในแฟนคอนคะยี่สิบล้านคน
โกยเงิน
โอ้ยเงิน
โปรยเงิน
เป็นนี่เป็นแฟนคลับคงตอบแบบนั้น
ไม่รวย ก็รู้
What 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 show do you guys want to see in the fan con?
yes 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 โอเคไปค่ะไปค่ะไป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 
เก่งมากค่ะ
ไปอะไร
เห็นไหมล่ะ
เอาไป
ผู้ชมสิอ๋อไม่ใช่
ก็จะเห็นน้องเบคดำน้ำออกมาเลย
เป็นอควาเรียมเหรอ
เทเลอร์สวิฟไง
ถามน้องเบคยัง
เป็นเป็นอควาเรียมแล้วออกมากับฉลาม
อควาเรียมเหรอ
อุ้ย
อุ้ย
ก็จะเห็น
แบบอยู่ในปากฉลามงี้ปะ
ก็อะไรที่จะไม่เห็นอะไรที่อยากเห็น
อยู่ในปากฉลามถูกอะไรที่อยากเห็นแล้วออกมาจากปากฉลามแล้วฉลามปล่อยออกมา
ยืนอย่างงี้
เออ
แล้วก็บอกว่าค่อยมุมลูกมุมมุมมุมเนี่ย
ปีพูดซีนเปิดตัวเลยเหรอ
ซีนปลดตัวแบบแรงแล้วน้องฟินก็ออก
แล้วแล้วแล้วของพี่ฟินคืออะไรออกจาก
ออกมาจาก
บินมา
ถูกออกมาจากแบบโหนสลิงออกมาแล้วตีลังกาออกมาจากยาน
เอ้ยก็เป็นไปได้
แล้วพอออกมาเสร็จแล้วก็ตีลังกาตีลังกาตีลังกา
เออ
ใช่แล้วอยู่กลางหอ
อืม
แล้วของน้องเฟนมาไงถือปืนมาเลยน้องเฟนถือปืนมาแล้วใส่ชุดสีแดงมาเลยปักแดง
ถือปืนมา
แล้วก็เดินดึงดึงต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 ึงออกมาเลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเห็นปะ ซึ่งไม่มีจริงอันนี้พูดไปเรื่อย
ที่พูดไปเมื่อกี้ไม่มีอะไรจริง
ก็คือหวังเต็มที่เลย
ซึ่งไม่มีค่ะจบ เข้าใจเนาะ
พูดไว้เดี๋ยวอาจจะมีก็ได้
อาจจะเพิ่มเข้ามา
อุ้ย
พูดไว้ก่อนอยากได้อะไรฟินอยากแสดงอะไรพูดไว้
พี่ฟีนอย่างโหนสลิง
อยากอยากมีอะไรใน
ไม่
เวทีเอา
ตีลังกา ตีลังกาเมื่อกี้
พี่เหรอ
อืม เดี๋ยวทำให้ ลองพูดไว้ก่อน
พี่ พี่จะไป หากระต่ายดีกว่า
ฮะ
ฮะ
อะไร
มันเป็นนายพรานเหรอ
หนูจะไปหากระต่ายหนูอยากรู้ว่า
ฮะ
ดวงจันทร์อ๋อ
ดวงจันทร์มีกระต่ายจริงไหม
อ่า อุ้ย spoil ปะเนี่ย
ไม่หนูอยากหาจริงๆหนูอยากกินแครอท เธอไปเรื่อยเว้ย เฮ้ยปวดหัวปวดหัว
คนไทยคนแรกนะรู้ป่ะเนี่ย
คนไทยคนแรกที่พูดไปเรื่อย พวกคุณน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล
ลองอ่านแบบซิริได้ปะ
อีกห้านาทีเหรอ
ไม่เอาแล้วยากอ่ะ โอ้ยอ่ะ วันนี้เราอัดคอนเทนต์กันเยอะมาก ทุกคนอย่าลืมนะ อย่าลืมนะ
ใช่วันนี้ <coughs> วันนี้พูดจน <laughs> เสียง
เสียงหมด
ปีน
อ๋อ อีกห้านาทีเราจะต้องเกล
เกล
ใช่ค่ะ
เกลแปลว่าไปแล้วไม่อยู่แล้วเกล
เกล
เกลเออ ไหนเกลดิ วันนี้จะต้องเกล
คนใครยังไม่ซื้อบัตรต้องซื้อ
เกล
ซื้อบัตรที่ไหนคะเบค
ดับเบิลยู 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 ดอทยูเรนัสสองสามสองสี่ดอทคอมทำเป็นมีมได้นะคะเอาไปขายได้นะคะ
เออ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  เออเออเออ
เออ
เอ้ย
แต่ถ้าน้องนี่คือแมนมากเลยนะ
น้องทำอะไรลูก
เออ
วันนี้
ผูก
น้อง
น้องพูด
เชือกครับ
น้องผูกเชือก
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปกี่ครั้ง
W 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 dot
W W W
เออ อะไรอย่างนั้น
uranus สองสามสองสี่ ดอท คอม
อืม
วันนี้จะฝันปะ
เออ
เอาไปปั่นเลย
อาจจะละเมอ
เออ
ลงเข้าลงภาพยนตร์วันที่ สี่ ตุลา
เฮ้ยเราตื่นเต้นมาก แบบอีกแป๊บเดียวก็จะได้ดูกันแล้วเนาะ
ใช่ ที่ผลงานที่ตั้งใจมา
นี่รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าทุกคนดูหนังเสร็จใช่ป่ะแล้วมาแฟนคอนอะมันจะอินแบบ มากๆ เพราะว่าเราได้ได้เห็น ตั้งแต่เริ่มจนจนจบแล้วพอมาแฟนคอนอะ เผลอๆฟังเพลงอยู่อาจจะร้องไห้ก็ได้
เติมเต็มเหรอ
ถูก
เออ มันเติมเต็มมันอาจจะรู้สึกว่า fulfill กับกับยูเรนัสสองสามสองสี่มากขึ้น
ตอนนั้นที่ร้องไห้ไปแล้วก็อาจจะร้องไห้อีก
ถูก
พูดเก่งมาก สมแล้วที่เป็นน้องเฟรนด์
ชมปะเนี่ย
ชมค่ะชม
เฮ้ย แล้วทำไมพี่ไม่มีแว่นออกมีละ
มีแล้ว ยังมีปะ
มี
มี มีแว่น
ไม่นะมองไม่เห็น
พี่หญิงเขาถามว่าจะมีรอบ fan screening ไหมคะ
รอบ fan screening เหรอคะ
ต้องรอติดตามเนาะ
รอติดตามค่ะ
Skinning
fan screening
กางเกงยีนเหรอ
หา skinny ป้านั้นอะ หนู
เหลืออีกกี่นาทีคะ
ต่อต่อ
สองนาทีสุดท้าย
สองนาที
โอ้ยหน่อยอ่ะ ทุกคนหรือว่าทุกคนไปกินข้าวด้วยกันกับเรา
เพราะอะไรเพราะเราต้องไปซ้อม เอ้า
เอ้า เอ้า เพราะเราต้องอะไร ไปซ้อม
ไป ล้อมสูง
ใช่ เราต้องไปล้อมซูมลัน
ล้อมสูงลอนคุณ
<laughs> พูดภาษาลืมไปเลยเหรอ
เลอสูตร
เออจบจบจบฟังออกก็ออก
ฟังออกฟังให้ออกอยู่
ฟังไม่ออกก็ เชิด
Inter fan ยิ่งยากเลย
inter fan งง
ปีนพูดอีกรอบหนึ่งดิ
inter fan งงกว่าเดิม
ภาษาอะไรนะ
พูดอีกรอบหนึ่ง
หลอมสูมลัน <laughs> ไม่เอา
หลังสูแปลว่าซ้อม
แปลสิคะ
ใช่ หลอมสูมแปลว่าซ้อม
รัน รันทู
อ๋อเหรอ
อยากดูแล้วต้องมาดูนะคะ
สุดยอด
สุดยอด
อ๋ออันนี้เราเราเปิดเพลงเดียวเลยเหรอ
มองไม่ค่อยเห็นอะ
ใช่ค่ะ
เปิดเพลงเดียว
เอาให้ร้องให้ได้วันคอนต้องร้องให้ได้
เปิดเพลงอื่นไหม ไม่
ไม่ค่ะไม่ค่ะขายเพลงขายของอยู่ ขายเพลง อุ้ยจะหมดเวลาแล้วเนี่ย
หนึ่งนาทีสุดท้าย
ขายของก่อนมา
อยากเลยให้ฟังซื้อได้ที่เว็บ
หยุด
ฮะ
<laughs> หยุดก่อน
หนึ่งนาทีสุดท้ายอันไหนไปอัดเพลงมาแล้วได้ยินดนตรีที่เขาทำมาแล้วเป็นไง
อันนี้ถาม
ถาม
ถาม
ถามเรา
ถามเรา
อ๋อ
ที่ไปอัดเพลง
ถูก ถูก
ถูกเนาะ
จังหวะนี้แหละ
ดีดีมาก เพราะแบบว่า
มัน
รู้สึกว่าถ้าได้ไปไปฟังในคอนจริงๆอ่ะ
คุ้มค่าบัตรมาก
อืม
จริง คุ้มจริงตั้งแต่ production แหละ
อืม
อยากเห็นเวทีมากตอนเนี้ยน่าจะแบบออกนอกโลกไปเลยอะ
อืม
ทะลุจักรวาลไปนู่นอะยูเรนัสเลยอะไปจริงอะทุกคนสงสัยอะดิว่า
จริง
อืม
มันจะยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ ถูก พี่ฟรีนสุดหล่อเหอะอืม
ช็อตแรงเวอร์
เลิก
ต่อไปอุ้ยเซเว่น
ชมคนอื่นบ้างเนาะ
ไปไปเดี๋ยวต้องไปแล้วต้องไปล้อมซูม
ล้อมซูมไปล้อมซูมกันนะคะทุกคน เจอกันนะคะ
ไปแล้วนะ
ฝากอีกซื้อบัตรอีกรอบได้ไหม
อ่ะอีกรอบ
ฝาก
คะรอบ
หนึ่ง
ซื้อบัตรคอนของพวกเราด้วยนะคะจูเรนัสสองสามสองสี่
สุดท้าย ทีละคน
fan con วันที่หกกับเจ็ดนะคะ ก็มา enjoy กับพวกเราสองคนฟรีนเบคกี้แล้วก็มีน้องเฟรนด้วย แล้วก็ที่สำคัญมี guest ด้วยก็อยากให้ทุกคนมา enjoy กับความตื่นตาตื่นใจในคอนครั้งนี้ที่พวกเราตั้งใจมากๆ
ใช่
ตั้งแต่โชว์แรกยันโชว์สุดท้าย แล้วก็มีพิเศษมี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 ความพิเศษเยอะมาก แล้วก็เซอร์ไพรส์เยอะมากๆ อย่าลืม มาเจอกันเยอะๆนะทุกคนก็เธอคอนเสิร์ตในไทยเราอะหายไปนานมาก
จริงจริงค่ะจริง
อืม นั่นแหละค่ะ ก็มาเจอกันนะ อ่ะ ไหน
ซื้อได้ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู
ยาว
อ่ะซื้อได้ที่ไหน
ยาวนะ
วันนี้จะอยู่แต่ว่านี้จะอยู่แต่อยู่อยู่อันอยู่แต่อันนี้
ซื้อ ซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูเรนัส สองสามสองสี่ ดอท คอม ค่ะก็ฝาก
เลิศ
inter fan ด้วยเนาะก็
เน้นภาษาอังกฤษ
um, if you haven't got a ticket for um, our Uranus fan con, so it'll be me, Freen, P-Friend, and like also other guests. Um, don't forget to come watch because there's gonna be lots of new songs, new shows, a lot of new things that you've not seen. <laughs>
อยู่อยู่เป็นคาวบอยอ่ะ
A lot, a lot,
แล้วพูดอยู่
เออเลย
a, a lot of new things you haven't seen before, and um, yeah, don't forget to come watch us because we're gonna work very, very hard on this.
เออ เออ
And if you get to watch you, <laughs> if you get to watch Uranus in the cinemas and then go to the concert, I think that you will like be even more into it and enjoy it with us.
เอ อ
So yes, don't forget to buy it at อ่ะฝาก
W W ยูเรนัสสองสามสองสี่ dot com ค่ะ อ่ะพี่เฟรนยังไงสิคะ
อ่า
ค่ะก็ W W W
ถูกถูกถูกเออ
ระวังนะคะ
ระวังนะคะ
วันวันนี้ได้แค่ w w w.
ระวังนะคะระวังนะคะ
จะเป็น
จะเป็นบ้าจริง
คืนนี้แหละ
อ่ะยังไงสิน้องเฟรน W W
W W ไปค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ แฟนคอนนะคะ วันที่ หก เจ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ
อืม
แล้วก็อย่าลืมนะคะ ภาพยนตร์ยูเรนัสสองสามสองสี่ค่ะ วันที่ สี่ ค่ะ
เออ
เหมือนท่อง
นี่แหละค่ะ ท่องมา
ท่องมาท่องมา
มันอยู่ในหัวไปแล้ว
เออเข้าใจวันนี้วันนี้ก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ
ท่องมาทุกคน เออ
พูดทั้งวัน
ฝากด้วยนะทุกคนเจอเราที่ไหนก็อย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็แฮชแท็กยูเรนัสมาด้วยนะเพราะว่าเริ่มเริ่มเห็นโปรโมทเต็มไปหมด
โอเคค่ะ ใช่ เอ้ย วันนี้มีปล่อยอันนี้ด้วย
เอ็ม วีใช่ปะใช
teaser เอ็ม วี teaser ใช่
หนึ่ง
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 ทุ่มหนึ่งทุ่ม
ทุ่มหนึ่งทุ่มเจอกันนะคะ
ทุ่ม บา
บ๊ายบา
ย
ย